หมดสดเมตตายังกินจิตยังกินจิตกุศลังกำมังสัมเพหิเพชภัตติกตังปุญญโนอนุโมทันตุสุรันตุพนโตเยเทวาอสวดมินถาเนอธิขตาธิคายุกาสัศธาหงุนตุสุขิตาหงุนตุทุกขาระมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาหงุนตุทุกขาระมุจจันตุสะเพยติกาสุขิตาหงุนตุทุกขาระมุจจันตุสะเปียติกาสุขิตาหงุนตุทุกขาระมุจจันตุสะเพปิสาสะเพียทขาสะเพเพตาสุขิตาหงุนตุทุกขาระมุจจันตุสะเพอาจาริ นิยุปชัยยาสุขิตาหอตุทุกขปามุจจันตุสเพนะขันตาสุขิตาหอตุทุกขปามุจจันตุสเพเทวาสุขิตาหอตุทุกขปามุจจันตุสเพสมาตินังสมิตชนตุโวบวชสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตวอคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตวอคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตวอคันติมายะอิติภะคะวาปฏโธิสัคันติายะอตานะสัวันติตวาิสันติมายะอิ วิหาราวาสีนิทุเปคาเลโพธิเะเลตหิงหิงตาธรรมะทานีนะพระวันตุปรพิตาโสถิงกโรเตทาวิหาราวัชเลเถราแตมัชฌานนวกาจาริกาโวสารามิกาธนปฏิอุปสักกาคารมาจเทสานิครมาจเอิสลาสัมปนาปูตาสุขิตาพระวันตุเตชยยาผู้ชายเยปีจัอันท้สัมภวาสเตัจจัตาอัตโวปปัติกานียะนิการธรรมะวานปฏิเจตเตสัมเพปิทุกคสะกโรตุสังทยังทาตุจิลังสตังธรรมโมดธามัธาราจะปุคาราสังโฆโหตุสมัชโควะ อถายะจาิตายะอัมเหระกตุสัตมโมสัมเพปีธรรมะจาริโนวุติงสัมปะปูเนยามะธรรมเมอรยะประเวทิเตปประสานนาโหตุสัมเพปีปนิโนพุทธศาสนีสัทธาธารังสามมาธารังประเวณฉันโตกาเลเทโวปะรัสตุวุทิภวัยะสัตตานางสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอาถาชังนิจังลักขันติปุตตะกลงเอวังธรรมเเมนราชโนปะชังลักขันตุสัพพทาน เทวต่าอุสกถาทุกขปตตาเนิทุกขพยาปตตาเนิสพยาโสกปตตาเนิสโสกาของตุสัมเพปิปนิโนเอต่อวตตาจะอาไหมอีกสามะทางปุญญาสัมมาทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภัสัมปติสิญาท่านังท่านตุสัทธายศีลังและขันตูสะพ้อสัพพะทาภาวนาพิรตตาของตูขันตุ เทวตาคาถาสุมังคราคาถาโหตุสัพพังสุมังคารังคาตุสัพะเทวตาสภะพุทธานุภาเวนะสัติโหตุนิลาตะลังโหตุสัพพังสุมังคารังคาตุสัพะเทวตาสัพะถามานุภาเวนะสัติโหตุนิลาตะลังโหตุสัพพังสุมังคารังคาตุสัพะเทวตา สัพพสังฆารุภาพเวนะโสตีโหตุนิลัตตะลังสเปพุทธาภระตาปฏิเกนันตยามพระลังอรหันตานันตเตชนะละขังพันธมิสัพโสสเปพุทธาภรพตาปฏิเกนันตยัมพะลังอรหันตานันตเตชนะละขังพันธมิสัพโสสเปพุทธาภรพตาปฏิเกนันตยามพะลังอรหันตานันตเตชนะละขังพันธมิสัพโสสเปพุทธาภรพตาปิเกนันตยามพลังอรหันตานันตเตชนะละขังพันธมิตรสัพพโส สัพเพพ er <lang> <า>ุทธ <three> าพระรตนปฏิกนันตยามพะลังคลานันตเตชนะลักขังพันธมิสสะปะโสสัพเพพุทธาพระรตนปฏิกนันตยามพะลังคลานันตเตชนะลักขังพันธมิสสะปะโสสัพเพพุทธาพระรตนปฏิกนันตยามพะลังคลานันตเตชนะลักขังพันธมิสสะปะโสดรื่องอำนาจแห่งบุคคลที่ข้าพเจ้าได้่องสดสยาครับพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเก้าวอุทิศวายเป็นพระราชกุศลแด่ มเด็จพระนงางเจ้าสุริกิตพระบรมราชินีนาพระบรมราชินีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคารายขอ,อนิงสงแห่งบุญกนนุศลสนี้จงเป็นสัพสริิมงคลแก่ข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้าปลอดภัยจากทุกโศรกภัยอยันตรายทั้งปวงให้มีแหล,ล่งรายได้อันสุดถิ่มั่นคงอันเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดยากยากจนขอ,อไจ้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ด้วยความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพทเทวดาทั ้อส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลว่าปิดตายอดเตจีทั้งฝ่ายไยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่3ามสิ่งอมุรได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพอรธิธานุภาพอนัสดิรอิทธิ์อำานวยผลให้เป็นสิริมงคลแด่ผู้ครอบครองแนละอุชาทุกประการเทองสาธุ